ครับผม ก็ทางพี่กุ้งเนี่ยแหละครับผมก็ติดต่อมาแล้วก็อ่าติดต่อมาทางพี่เหน่งครับก็ดูบทแล้วก็เฮ้ยน่าสนใจเรื่องรักฉันส่งจันทร์ให้
อืม ค่ะ
ครับผมมันเป็นแนวแบบแบบใหม่ที่ไม่เคยเล่นอะไรอย่างงี้
อาๆ
ครับผมก็เลยเฮ้ยสนใจครับก็เลยคุยกันแล้วก็ได้มาร่วมงานกัน
อันนี้คือร่วมงานเป็น job by job หรือว่าเซ็นสัญญาเอ่ย
แต่อะเป็น job by job ครับ
อื
ครับผม
ม
ตอนนี้คือเรายังเป็นอิสระอยู่ใช่ไหมคะไผ่
อิสระ
เป็นอิสระครับผม
อ่า
อา
<chuckles>
ต้องปรับจูนยังไงไหมคะพอต้องมาร่วมงานกับบ้านหลังนี้บ้านหลังใหม่อะไรเงี้ย
ก็จริงๆก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำเลยครับแต่ก็มีการเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า fitting ไปแล้วเรียบร้อยนะก็ไม่ได้ปรับจูนอะไรมากครับเราก็มีแต่ทำความเข้าใจเรื่องบทคุยกับผู้กำกับอะไรอย่างงี้ครับว่าเราคิดแบบนี้นะอะไรอย่างงี้นะนะแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกันทีอีกทีที่หน้ากองครับ
ตัดสินใจนานไหมคะแบบอ่านบทกว่าจะแบบ ลงตัวจะเล่น เออ
ก็ไม่นานครับก็ดูแล้วเฮ้ยเรื่องนี้แนวนี้ไม่เคยเล่นก็เลยอยากเล่น
จริงๆไผ่ห่างจากงานละครไปเท่าไหร่แล้วอะคะ
ครับ ประมาณประมาณปีสองปี
นี่ต้องกลับมามีแบบเออเคาะสนิม
ต้องปรับจูนตกสนิมอะไรไหม
ข้อสนิมอะไรปะ
อะไร
มีครับคือก่อนหน้านี้ก็มีแบบไปเรียนอ่า acting ใหม่ไปเรียนไปเรียนใหม่ไปเหมือนกับไปฟื้นฟูใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม
นิดหนึ่งแค่นั้นเอง
หลังจาก หลังจากนี้น่าจะได้เห็นเอ่องานมากขึ้นไหมหน้าจออะไรเงี้ย
งานละครมากขึ้นไหม
ครับผมก็หลังจากนี้ก็จะได้เห็นงานละครมากขึ้นครับผม
เป็นยังไงคะมันความยังเป็นช่องเจ็ดเป็นช่องอะไรหรืออะไรหรือว่าเราไปหมด around the world
ครับผมก็แล้วแต่ว่าเขาเรียกว่าไงอะก็ตอนนี้ไม่ได้มีเซ็นสัญญากับที่ไหนก็ดูจากบทละครเป็นหลักครับว่าบทไหนน่าสนใจแล้วเราทำได้
พอ
ก็จะไปก็จะก็ก็อยากเล่น
อ่ะอย่างพอเราไม่มีสัญญาเงี้ยความต่อเนื่องมันอาจจะไม่ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนเรากังวลตรงนี้ไหมอะคะ
ครับก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้คิดนะครับยังยังไม่ได้คิดเรื่องความต่อเนื่องอะไรเพราะว่าเราก็ทำอะไรหลายอย่างอยู่เหมือนกันครับ
อืม
ถามถึงข่าวกับน้ำตาลหน่อยเนาะ
ครับ
มีคนบอกว่าช่วงหลังเราห่างๆกันหรือเปล่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมไม่ครับก็ก็ปกติเหมือนเดิมครับผม
ยังสนิทสนมเหมือนเดิม
อืม
ครับ
งงไหมคะทำไมมีข่าวมาได้ว่าดูเหมือนไม่ไม่สนิทกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่งงครับเฉยๆอะก็คือคือเราอยู่วงการวงการมานานข่าวมันก็มีอะไรมาเรื่อยๆอะครับ
อืม
ได้คุยกับน้องไหมคะพอมันมีประเด็นข่าวแบบนี้ขึ้นมาว่าเอ้ยมีข่าวว่าเราแบบ
<chuckles> จริงๆไม่ไม่ไม่ได้ยินข่าวนะครับก็มารู้ก็วันเนี้ยแหละครับ
อืมอ่ะหลังจากนี้จะกลับไปคุยไหมคะอ่ะ
ไม่ปกติก็คุยกันปกติ
เออเออ
อ่า
จับตาที่ว่าอินสตาแกรมแบบไม่ค่อยลงรูปเหมือนแต่ก่อน
ไม่มีรูป
อ๋อครับก็มันไม่ได้ถ่ายอะครับแล้วก็พอดีช่วงนี้ฝนตกดีเลยเข้าป่าบ่อยแค่นั้นเอง
แล้วเหมือนกับว่าล่าสุดเหมือนกับไปจับประเด็นเรื่องมือที่สามด้วยกับดาราหนุ่มรุ่นน้องที่ชื่อไฮเห็นเขาไปดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆช่วงนี้เราเจอกับ
อ๋อครับ
ค่ะ กับคนนี้เรายังไงรู้จักไหมเอ่ยหรือยังไง
ก็รู้จักครับครับผมก็ไปก็กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
ค่ะ อืม
คือยืนยัน
นะครับ
ไม่ได้มือที่สาม
ว่าไม่ใช่เป็นมือที่สาม
ครับผม อันนี้เรารู้อยู่แล้วครับ
เออ
ครับผม ก็ไม่ใช่ครับ ก็เป็นรุ่นน้องที่เขาสนิทกัน เขารู้จักกัน เขาเคยร่วมงานกัน
อืม
ครับผม
อย่างเวลาเขาไปไหนมาไหนด้วยกันนี่เขาบอกเราตลอดไหมคะแบบเอ้ยวันนี้ไปนะแล้วมีน้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริง ๆ ก็ไม่ ไม่ได้ถึงกับต้องบอกอะไรตลอดนะครับ เออ เราก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงอะ ก็ ตาม คือเขาก็มีเพื่อน ๆ ของเขา
อ่า
ครับผม
แต่เราหึงงี้ไหมคะเวลาเขาไปด้วยกันอะไร
มีหึงมีห่วงไหม
ก็เราก็รู้จักเพื่อน ๆ เขาหมดอะครับ
อืม
ก็เลยไม่ค่อย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นห่วงอะไรเรื่องนี้ เป็นห่วงเรื่องอื่นมากกว่าครับ
ไม่เพราะว่าคนเขาคิดไปไกลเพราะว่าอย่างเรากับน้ำตาลไม่ค่อยมีภาพหวานหรอกแต่ว่าไฮกับน้ำตาลเนี่ยภาพหวานลง ไอ จี Story บ้างลงอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากอะครับครับ
เออ
เออ
ก็คนร่วมงานกัน คือเขา เขาจะถ่ายกับพวกเพื่อน ๆ เขาทั้งที่มหาลัย ทั้ง
เออ
ในกองถ่าย อะไรอย่างงี้ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืมก็คือเอาว่าเราไว้ใจอย่างนี้
ครับ ใช่ ถ้าผมลงอาจจะมีปัญหาได้ อะไรอย่างงี้
แสดงว่าเราเข้าใจอย่าง
เราเข้าใจครับ
เมื่อไหร่จะ
ได้หาเวลาเติมหวานอะไรกันบ้างคะโชว์หวานเลย
ครับ ก็ ก็เดี๋ยวไว้ถามเขาแล้วกันครับ อืม
โอ้เจอไผ่แล้วเนาะเจอไผ่แล้วไงเออถามไผ่เนี่ยแหละต้องถามน้อง
แต่เราเจอกันบ่อยไหมคะ
ครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรอกถาม
ถ้า ถ้า เพราะว่าเวลาผมไป อะไรอย่างงี้ ก็ผมก็เป็นตากล้องมากกว่าไงเรา
อ่า
เราจะ ไม่ได้มีตัวเราอยู่ในนั้น แต่เราอยู่หลังกล้องไง
อ่า อ่า
อืม
ครับผม
อย่างสัปดาห์หนึ่งเจอกันบ่อยอย่างนี้ไหมคะ
ก็แล้วแต่โอกาสครับผม
ความสัมพันธ์เมื่อไหร่มันจะขยับใช้คำว่าแฟนได้สักทีละนานมากแล้วนะคู่เรา
มันทำไมต้องขยับไปไหน มันก็
หรือจริงๆใช้อยู่แล้วแล้วไม่อยากบอก
เออ
ไม่ใช่ ก็เราก็ไปกันเรื่อย ๆ ถึงเวลาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เอ
อ่า
อืม
อ
โอ๊ย เหงื่อตก
อืมจ้ะจ้ะ
อากาศร้อนมากเลยนะครับ
อืมโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
<chuckles> ขอบคุณครับ